สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย จริงๆแล้วไอ้ไอ้บอลประเพณีนะครับไอ้จตุรมิตรเนี่ยมันมีมานานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งมีนะ มีมานานมีนมนานแล้วเป็นสิบยี่สิบสามสิบปีนู่นแหละครับมันเป็นการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีมันก็เหมือนกับว่าที่ จุฬากับธรรมศาสตร์เขาแข่งกันนะครับมันก็เหมือนก็กันเป็นทำนองนั้นนะครับมีมานานแล้วแต่ปรากฏว่าครั้งนี้มันเป็นข่าวเป็นข่าวก็เพราะว่ามีตัวป่วนนะครับไม่ได้ไปป่วนในงานนะไปป่วนรอบๆงานไปป่วนบนสะพานลอยบ้างไปป่วนบนอะไรบ้างก็คือไปป่วนก็คือไปขึ้นป้ายขึ้นอะไรว่า ไม่ไม่สนับสนุนให้มีการแปลอักษร คือไอ้แข่งฟุตบอลเนี่ยมันก็แข่งกันไปนะจตุรมิตรมันเดี๋ยวมันมีสี่โรงเรียนเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วมันก็จะมีแปลอักษรแต่โรงเรียนเขาก็จะแปลอักษร ก็แปลอักษรนี่ก็เป็นไคลแม็กซ์เป็นเรื่องราวของงานแข่งขัน อันนี้นะครับ คือมันเป็นการรวมตัวของโรงเรียนชายล้วนสี่โรงเรียนนะ คือสวนกุหลาบ เทพศิรินทร์อัสสัมชัญแล้วก็กรุงเทพคริสเตียน นะจัดขึ้นทุกสองปี ที่สนามศุภชลาศัย นะ การแข่งขันนี้มันเริ่มเริ่มต้นนะ จากอาจารย์โป่งส่งแสงเติม ถ้าเป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสวนกุหลาบ และกับอาจารย์อารีเสมประสาทเป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน มาขอความร่วมมือกับอาจารย์บุญอวบบูรณบุญ บูรณบุตร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็อาจารย์บรรณาชโนโดม อาจารย์ใหญ่โรงเรียนอัสสัมชัญ คือสองคนนั้นเขาคิดแล้วก็มาชวนอีกสองคนนั้นไปร่วมกันก็เห็นพ้องต้องกันก็เลยจัดขึ้น จัดขึ้นครั้งแรกนะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ ก็สร้างความสามัคคีของโรงเรียนทั้งสี่โรงเรียนเนี่ยแล้วก็มียกเว้น ไปบ้างช่วงมีเหตุการณ์ ที่ไม่ค่อยปกตินะ ยกเว้นก็ปี ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ สองสอง ก็เว้นไป สองสาม แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นก็มีแข่งขันทุกสองปี นั่นแหละครับคือประวัติของการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตร นะก็เท่านั้นเอง ปีก่อนๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือการแปลอักษรปีก่อนก็มีการแซะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ปีต่อมาก็ไม่ได้แซะอันนี้อวย อวย ไอ้พวกสามนิ้วอะชื่ออะไรวะ เออไม่รู้ละจำชื่อมันไม่ได้ละ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ แต่ปีนี้ครับการแปลอักษรก็จะมี ในหลวง ราชินี นะมีเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเยอะมาก ก็เลยมีปัญหา มีปัญหา ทำไมถึงต้องมีปัญหา ไอ้เด็กในโรงเรียนมันมีปัญหาเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ไอ้เด็กนอกโรงเรียนมันมีปัญหา คนที่ไปตั้งตัวตีนะจริงๆก็ไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะอายุเท่าผมนะเกิดปีเดียวกันนะสองพันห้าร้อยสี่ คือชื่อ สมยศ พฤกษาเกษมสุขนายสมยศเนี่ยครับ นายสมยศนี่เดี๋ยวคุยประวัตินิดหนึ่งเขาเป็นคอลัมนิสต์ ประชาไทยนะเป็นประธานสหภาพพันธมิตรแรงงานประชาธิปไตยเขามาสายแรงงานคนนี้เป็นแกนนำกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตย แล้วก็เป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Voice of ทักษิณครับ เขาจบเทพศิรินทร์ไงอันนี้เขาโอเคเขาจบเทพศิรินทร์แล้วก็จบราม เขาเคลื่อนไหวเรื่องแรงงานมาตลอด นะเคยเขียนบทความต่อต้านรัฐบาลทักษิณนะ ชื่อว่า พฤติกรรมเผด็จการรัฐบาลทักษิณแน่เคยด่าเคยอยู่ฝ่ายตรงข้ามทักษิณมาแล้วแล้วไม่รู้ยังไงอยู่ๆเขาก็มาเป็นนปชครับอันนี้ก็ไม่รู้มันมายังไง ก็ไม่รู้ แล้วก็ถูกจับกุม ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ตอนนั้นไปเจอที่ก็จะหนีไปต่างประเทศม หนึ่งร้อยสิบสองอ่ะเพราะตอนหลังมาเป็นบรรณาธิการ Voice of ทักษิณเคยด่าทักษิณแต่ตอนนี้เป็นบรรณาธิการบรรณาธิการเกี่ยวกับทักษิณนะครับ บทความบางเรื่องนะครับ ก็คือ บ้านจะดีต้องเริ่มที่พ่อ ผู้เขียนคือดรชนาทิพย์สิริปัญญาวงศ์นะครับ แต่คนที่โดนจับก็คือ คุณสมยศนะครับเพราะเป็นบรรณาธิการ โดนจับไปติดคุกไปเจ็ดปี ก็โดนปล่อยตัวออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็โดนจับ ติดคุกอีกนะครับข้อหายุยงป่งปันปลุกปั่นและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดนความผิดฐานมาตราหนึ่งร้อยสิบหกครับและถูกจับกุมไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการปราศัยชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ แล้วก็ ก็ได้ประกันตัวมาในที่สุดตอนนี้ก็ประกันตัวออกมานะ คือคือวือหวาก็คือสมยศได้ขอให้ศาลตัดสินโทษประหารชีวิตแก่ตัวเขาเพื่อยุติปัญหาทั้งหมดเนื่องจากไม่ได้รับความยุติธรรมในการพิจารณาคดีครับ ขอให้ศาลตัดสินประหารชีวิตมันมันได้ด้วยเหรอ <laughs> ศาลเขาจะเชื่อด้วยเหรอวะก็เป็นคอนเทนต์ของเขาแหละครับ ทำไมพูดถึงสมยศเนี่ยเพราะสมยศนี่เป็นคนเบื้องหลังอ่ะเป็นคนไปแจกใบปลิวเป็นคนอยู่คือสมยศกับกลุ่มสามนิ้ว นะก็มีไม่กี่คนหรอก แต่มันระยะมันห่างกันนะสมยศรุ่นผมนะอายุหกสิบสองเนี่ยนะแล้วก็เป็นเด็กๆแล้วก็ก็ดีนะเขาก็จูนกันรู้เรื่องอะไรรู้แต่เรื่องนี้น่าจะปล่อยให้เด็กๆเขาทำนะสมยศแล้วคุณก็โดนคดีนี้มาติดคุกไปครั้งหนึ่งตั้งเจ็ดปีนะออกมาก็มีสิทธิ์ติดคุกอีกนะ เออ แล้วก็จะมาทำเรื่องราวแบบนี้อีกมันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรเลยผมจะบอกให้โอเคเด็กไอ้ที่ไปแปลอักษรมันอาจจะโดนบังคับก็ได้ แต่ผมจะบอกให้นะพ่อแม่ผู้ปกครองมันรู้อยู่แล้วว่า ไอ้สี่โรงเรียนนี้มันทุกทุกสองปีมันจะมีฟุตบอลจตุรมิตร แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยกับต้องไปโดนกดหี่ข่มเหงให้ไปแปลอักษรที่อัศจรรย์แดดร้อนก็ร้อนต้องซ้อมต้องอะไรเสียการเรียนก็อย่าไปเข้ามาเลยไอ้สี่โรงเรียนเนี้ย ไปอยู่โรงเรียนอื่นดีกว่ามีเยอะแยะมากมายในประเทศไทยโอเคในเมื่อเข้าไปอยู่เขาแล้วเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำหรือเปล่าวะ โอเคแม้เราจะไม่ชอบแม้เราจะไม่ชื่นชมแม้เรา เบื่อ แต่มันก็เป็นประสบการณ์หรือเปล่าวะมันก็ต้องต่อสู้ในวัยเรียนนี่พอออกไปมันต้องเจออะไรหนักกว่านี้นะมันต้องเจอของจริงมันก็เหมือนเข้าคอร์สเข้าใจป่ะ นะแล้วยิ่งคนคนมีตังค์เนี่ย คนรวยอะไรเงี้ยลูกไปอยู่แบบนี้ก็ดีเลยโดยเขาบังคับขู่เข็นมากเพราะอยู่บ้านแม่งเป็นคุณหนูอะทำหาอะไรก็ไม่เป็นมันก็แบบนี้คนรวยเห็นไหม คนรวยรวยต่างๆเยอะแยะมากมายนะก็จะส่งลูก ไปเรียน high school ที่เมืองนอกไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปอยู่กับครอบครัวต่างประเทศพ่อเมืองนอกเพื่อให้เขาฝึก ในการช่วยตัวเองฝึกในการเป็นตัวของตัวเองแต่ไอ้คนจนอย่างพวกผมเนี่ยเกิดอยู่ในสลัมบ้างอะไรมากกูฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้ว คือกูต้องซ้อมทอยเส้นมาตั้งแต่เด็กแล้วเพื่อจะแดกเงินเพื่อนกูต้อง ซ้อมปั่นแปะมาตั้งแต่เด็กแล้วมันต้องมีวิธีปั่นแปะจะได้หลอกเงินเพื่อเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเข้าใจป่ะต้องเป็นนักเลงต้องคุมซอยต้องอะไรทำนองนี้ก็ไม่ต้องไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไม่ต้องไปเรียน ซัมเมอร์อะไรที่ต่างประเทศอยู่ประเทศมันก็เยอะแยะหมดแล้วเข้าใจป่ะเมื่อกับคนมีเงินน่ะขับฮาร์เลย์เดวิสันคันละหลายล้านบาทก็ไปบุกป่าฝ่าดง ไปนอนแบบกลางเต็นท์นอนอะไรทำนองนี้แต่อย่างพวกผมแม่งไปตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นช่างสำรวจไง ไปนอนกลางดินกินกลางทรายมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลย ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้อยากไปตอนนี้อยากนอนห้องแอร์มากกว่ามันก็อยู่ที่คนแต่ละคนไงเข้าใจป่ะเพราะงั้นอย่าไปอะไรมากมายเลยแล้วก็ คุณสมยศก็ไม่น่านะครับน่าจะทำอะไรให้มันเด็ดเด็ดให้มันเจ๋งเจ๋ง กว่านี้อ่ะเอาจริงๆไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กๆก็ให้มันจัดแจงกันไป นะ เชื่อผมตอนนี้แม่งมายิงกันตายเนี่ย นะ สมยศ มันยิงกันตายเห็นป่ะยิงพลาดไปโดนครูอ่ะเอาผมมายุ่งวุ่นวายแล้วมีอีกแล้วนี่แม่งสองแก๊งปะทะกันตายไปคนหนึ่งเด็กมห้าอันนั้นเป็น ชำระแค้นกัน เจอกันก็ใส่กันเลยข้างละสิบกว่าสิบกว่าตึมตึมตึม ตายไปคนหนึ่งเนี่ยมามาดูเรื่องราวเหล่านี้ดีกว่าไหม อ่ะคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข จะดีกว่าที่จะไปยุ่งกับไอ้แปลอักษรนั่นแหละ โอ้ เหนื่อยใจเหนื่อยแทนนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมละครับผมนะ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์นะครับถิ่นกำเนิดสมเด็จพระนเรศวรนี่เป็นเจดีย์เป็นโบราณสถานเก่านะครับขลังมากมายสักตอนค่ำๆมืดๆมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้โอเคเลยนะ มันปลีกวิเวกดีจริงๆนะครับผีเต็มไปหมดเลยดึกๆบางทีก็มี มีสวนสนามกันมั่งมีมาควบบ้างอะไรมั่งอยู่ตรงนี้นะครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่พิษณุโลกครับผม มาซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับเล่มนี้ผมเขียนเองแล้วเป็นหนังสือขายดีแล้วก็จะเป็นเป็นประวัติศาสตร์ชาติผมเนี่ยนะครับที่ทำหนังสือแล้วขายได้ หนึ่งหมื่น เล่มตอนนี้เตรียมจะพิมพ์ครั้งที่สองแล้วผมจะพิมพ์พิมพ์ถึงสิบครั้งผมต้องการขาย หนึ่งหมื่น เล่มภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตอนนี้ดูช่องทางการตลาดหน่อยกำลังไปเรียน TikTok อยู่ <laughs> โอเคนะ อ้าว ราคาสองร้อยเก้าสิบ บาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้กับหมาจรจัดครับใครไม่เคยจนจะไม่รู้หรอกเวลายากไร้แม่งยากไร้ขนาดไหน ยิ่งเป็นคนจนเมืองนะแม่งจนกว่าคนจนบ้านนอก <laughs> จริงนะพวกเล่คนไร้บ้านนะแม่งนอนยุงกัด ยุงกัดแม่งทั้งคืนเลยนะน้ำท่าก็ไม่ค่อยได้อาบ มันต้องอดทนขนาดไหนนะครับผม ผมรู้ดี <laughs> แล้วก็ยิ่งหมาจรจัดด้วยครับให้กระดูกมันไปชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้โห มันแทบกราบเราเลยเข้าใจป่ะ โอ้ ทำต้องทำเดี๋ยวทำแล้วจะรู้ผมทำมาร่วมสิบปีแล้วนะครับเงินนี้จะไปเข้ากองทุนอิสรพลอย่าซื้อเล่มเดียวครับซื้อหลายๆเล่มไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านายคนที่รักเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้อง เด็กๆน้องๆคนละเล่มเป็นของขวัญปีใหม่ครับแล้วก็ด้วยช่วยผมทำบุญทำกุศลด้วยเข้ากองทุนอิสรพลครับ ติดต่อมาได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิป ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับมีโฆษณาสินค้าของผมกิจมาร์เก็ตติ้งนะมีของกินมีของใช้มีอะไรเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตากลิ่นรันจวนใจมากนะครับและผ่าน สายมูมาแล้วราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับสั่งซื้อได้ กับผม นะครับผมขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ขอบคุณที่ ติดตามผมมาโดยตลอดทั้งคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆด้วยขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเรา ต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ